สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับเมื่อนี้มีคิวเอ่อบั้งไฟมีรายการบั้งไฟนะครับ ศึกชิงรถกระบะ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาลุ้นกันว่าใครใดจะได้ รถกระบะนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ คิวที่หนึ่งลำดับที่หนึ่ง ถึงลำดับที่ ยี่สิบห้า จุดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่สนามบ้านเราน้อยนะครับอำเภอขอวังจังหวัดยโสธรนะครับผม คิวลำดับที่ ยี่สิบหก ถึงลำดับที่ ห้าสิบ จุดในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สจโอเลนะครับผมคนยโสรู้จักแล้วจะรักเองนะครับเป็นผู้จัดแข่งขันขึ้นนะครับชิงรถกระบะวีโก้นะครับผม รางวัลที่หนึ่งเป็นรถกระบะวีโก้นะครับรู้สึกรางวัลที่สองสิเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวฮอดมือลุงหลอดก็สิเกาะติดสถานการณ์ให้ FC ได้รับชมรับทราบนะครับผม อ่ะมาเบิ่งคิวที่หนึ่งกันเลยครับน้องตะวันนะครับคิวที่สองณัฐพงษ์ฟาร์มคิวที่สาม ธนพัฒน์การช่างคิวที่สี่นครดงบังคิวที่ห้าสอสวรรค์สร้างคิวที่หกห้าสอครับคิวที่เจ็ดทองภักดีคิวที่แปด เฮียน้องสั่งลุยบวกสอพรพิมลครับคิวที่เก้าฝูงบินโคราชบังที่สิบเทพปากเก่าๆที่ที่สิบเอ็ดกุ้งเจริญทรัพย์สิบสองสายพินนะครับสิบสามเจนจุราบวกมอสเทวดาสิบสี่สายบีสิบห้าซอแท็กเตอร์สิบหกโกแก่สิบเจ็ดชลิเปานะครับว้าวชลิเปากับไปนะครับสิบแปดหนุ่มกทมบวกอาวเทียงนะครับบังที่สิบเก้าสอราชวงศ์บวกวัยรุ่นที่ทูเอครับบังที่ยี่สิบโพเจริญยี่สิบเอ็ดวุฒิชัยเบิกฟ้ายี่สิบสองเบิร์ดอากาบวกเจลักยี่สิบสามน้องเจเจยี่สิบสี่ถ้ำยุ่นยี่สิบห้ากุหลาบขาวนะครับผมมือวันที่ยี่สิบเก้าคิวที่หนึ่งถึงคิวยี่สิบห้าจุดมือแรกนะครับจุดกันสองมือแล้วนะครับ ส่วนคิวที่ยี่สิบหกถึงคิวห้าสิบจุดในวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจุดสองมือติดกันแล้วครับแล้วก็เอาเวลามาร่วมกันเอาผลนะครับเอาผลมาเทียบกันเลยนะครับว่าผู้ใดสีใดนะครับจุดกันสองมือพองไฟตั้งห้าสิบบังนะครับผม อ่ามือที่สองนะครับ คิวเจริญนะครับผมคิวแรกนะครับ แล้วก็ตามด้วยกล้องคาสโนวา แล้วก็ฮอนฮูกตาโต้นะครับผมเพชรทวีศักดิ์เคยเทวดา ช่อมะขามหวานครับแล้วก็วัยรุ่นที่ทูเอแล้วก็สุชาติการช่างแล้วก็นาซาประเทศไทยตามด้วยจ้อยเจริญตามด้วยบุญพลาสามเถ่า แล้วก็ตามด้วยหลานเจ้าสัวแล้วก็สร้างเผือกแล้วก็แกะทองคำแล้วก็เสือเถ่า แล้วก็ผู้มาลินสิงห์ฝั่งซ้ายเพชรน้ำยืนซ่องดูฮีน้องปกป้องแสนสิริครับ แล้วก็แบงทองบวกเจหอมนะครับผมน่าสนใจมากๆครับนครคังใหญ่ครับกุ้งอีสานเทพพนมครับพงเจริญบวกตัวเล็กล้อซิ่งนะครับผมกรรมการชุดใหญ่มากๆนะครับไอ้แกแดะเมืองมหานะครับผมหลอดเบารุนแรงนะครับผมกะทิ หันหัวพายนะครับผม ตุตุหาเกิบนะครับผมซี่หมงมอแค้นนะครับผมเลดาเดือนนะครับผมโอ้ชุดใหญ่มากๆเลยนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับวันที่ยี่สิบอ่า ยี่สิบ เก้านะครับกับวันที่สามสิบสองมือลุงหลอดสิเกาะติดสถานการณ์โดยเฉพาะวันที่ยี่สิบเก้าสิล่อรุ่นจน คันร่างกายแข็งแรงก็สิล่อรุ่นจนผู้ใดได้แชมป์แล้วก็สิทายบรรยากาศรับแชมป์ไม่พี่ให้น้องครับบ่แน่ใจว่ามือนั้นอาจสิปิดสนามด้วยหรือเปล่านะครับมารอลุ้นรอเชียร์ไปน้ำกันนะครับผมสำหรับลุงหลอด FC มัดเด็ดที่ให้มือแรงนะครับผมตอนเย็นๆหรือมื้อเช้านี่แหละครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับขอหาข้อมูลก่อนนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจเลๆๆขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะลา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 